ดีค่ะวันนี้ ตามที่เราได้ตกลงกันไว้ก็คือว่า ครูจะสอนให้นักเรียนทำหนังสือ เล่มเล็กซึ่งทุกคนสามารถทำได้เป็นหนังสือที่ทำง่ายๆและสามารถ เป็นหนังสือประกอบการเรียนได้ด้วยนะคะ ซึ่งตัวอย่างที่ครูจะทำไว้ นักเรียนเห็นแล้วคงอยากจะ ฝึกทำใช่ไหมคะ เล็กนิดเดียวพกไปไหนก็ได้ติดกระเป๋า เห็นไหมสะดวก แต่มันมีวิธีการทำอย่างไรไหนใครอยากทำบ้างเล่มแบบนี้ อยากทำกันทุกคนเดี๋ยวจะให้นักเรียนทำฝึกทำแล้ว ใส่เนื้อหาสาระ แล้วหลังจากเสร็จแล้วครูก็จะให้ออกมานำเสนอหน้าชั้น ให้เพื่อน ฟังว่าเราทำหนังสือเกี่ยวกับเรื่องอะไรแต่ครูให้ข้อชี้แนะให้ข้อเสนอแนะไว้อย่างหนึ่งว่า หนึ่งหน้า หนึ่งหน้าเนี่ยควรจะให้ใส่เนื้อหาจบ ในหน้าเดียว สองคนลุกหน่อยช่วยถือเป็นพรีเซนเตอร์ให้หน่อย อย่างหน้าแรกเห็นไหมหน้าแรกอย่าบังสิคะ หน้าแรกอันนี้ครูทำตัวอย่างให้นักเรียนดูวิธีเล่นสนุกเล่นยังไงเล่นสนุกครูก็ใส่เนื้อหาลงไปแล้วก็ใส่กติกาการเล่นไหมคะจบในหนึ่งหน้านี้หน้าที่สองเปิดต่อไปหน้าที่สอง ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพ่อกับลูก ก็เป็นนิทานจบในหนึ่งหน้านี้เหมือนกันต่อไปหน้าที่สาม นี่หน้าที่สาม แม่ลูก แม่รักลูกทุกวันนะจ๊ะ จบแต่ใครสนใจก็อ่านหน้านี้หน้าต่อไปเปิดหน้าต่อไป นี่ ยุงลายแมงมุมลายคราวนี้ลองคลี่หนังสือเล่มนี้ออกมาก็จะเป็นรูปที่สวยงาม อันนี้หน้าปกนะคะ จับแบบนี้เราก็จะได้เป็นหนังสือแบบนี้เห็นไหมคะ พลิกหัวพลิก ทีนี้ มีตัวอย่างที่สวยกว่ามีสีสันสวยด้วยนะคะ แบบนี้ลองถือค่ะ อันนี้คือตัวอย่าง ในวิชากลุ่มสาระของเราก็คือสุขศึกษาและพละศึกษาอันนี้ให้ความรู้เกี่ยวกับสารอาหารประเภทต่างๆได้แก่พวกวิตามิน เกลือแร่นะเขียนว่าแคลเซียมไอโอดีนแมกนีเซียมเหล็กแมงกานีสโพแทสเซียมรายละเอียดเป็นอย่างไรเราก็ต้องเปิดเนื้อหาเข้าไปข้างใน ดูค่ะแต่ละหน้าก็จะมีเนื้อหารายละเอียดเปิดให้เพื่อนดูเลยค่ะ อันนี้คือรูปเล่มเป็นแบบนี้เวลาเราคลี่ออกมาก็จะเป็นดอกไม้สวยงามหลายสีสัน เดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้ครูจะให้นักเรียนฝึกทำนะคะ ทีนี้อุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้างหนึ่งกระดาษ กระดาษสี แล้วแต่ใครชอบสีอะไรก็ใช้สีนั้น กระดาษนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะด้านทั้งสี่ด้านต้องเท่ากันรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส อย่างน้อยต้องใช้คนละ5แผ่น หรือ6แผ่นก็ได้แล้วแต่ว่าเรามีเนื้อหามากน้อยแค่ไหน5แผ่นหรือถึง6แผ่นนะคะครูมีกระดาษสีให้สีเขียวสี ฟ้า สีชมพูและหรือสีเหลืองมีอยู่4สีเราก็เลือกว่าเราจะใช้สีอะไร ทีนี้ ก่อนที่จะทำ จะให้นักเรียนทำเป็นงานกลุ่มเพราะว่าถ้าทำเป็นงานเดี่ยวเนี่ย กลัวจะ ไม่เสร็จเพราะฉะนั้นช่วยกันทำเราต้องแบ่งหน้าที่กันกลุ่มละ3คนค่ะเลือกกลุ่มละ3คนแล้วเลือกหัวหน้ากลุ่มรองหัวหน้ากลุ่มและที่เหลือก็เป็น เลขานุการช่วยค่ะ มีอยู่3คนทีนี้ใคร หยุดก่อนค่ะใครจะทำหน้าที่อะไร บางคนบอกว่า หนูพับเป็นหนูพับสวยก็ทำพับแต่ทุกคนต้องพับได้ไหมคะช่วยสอนหัวหน้าเดี๋ยวหัวหน้าถ้าทำไม่ได้หัวหน้าต้องช่วยสอนสมาชิกในกลุ่มของเราด้วยบางคนเนี่ยเขียนสวยก็ทำหน้าที่อะไรคะเขียนใครระบายสีตกแต่งสวยก็ระบายสีตกแต่งเราต้องแบ่งหน้าที่กันเองว่าจะให้ใครทำหน้าที่อะไรนั่งอยู่เฉยๆได้ไหมคะ ใครคนใดคนหนึ่งนั่งอยู่เฉยๆได้ไหม ไม่ได้เราต้องทำงานกลุ่มเราต้องช่วยกันทำนะคะทีนี้ กลุ่มละ3คนเนี่ยครูจะ สาธิต หรือ สอนวิธีการพับก่อน สอนวิธีการพับก่อนนะคะ3คนเราได้กลุ่มหรือยัง ได้กลุ่มแล้วได้กลุ่มแล้วหัวหน้ากลุ่มมารับกระดาษค่ะ หัวหน้ากลุ่มออกมารับกระดาษเลยค่ะ 6แล้วแต่เราจะเลือกสี ถ้าจะให้สวยเราก็ต้องเป็นไงคะสลับสีเวลาแปะติดเนี่ยเราต้องสลับสี เข้าแถวให้เรียบร้อยค่ะหยิบทีละกลุ่มถ้านักเรียนมายืนอย่างนี้มันจะช้าเสียเวลา เข้าแถวทีละกลุ่มค่ะหยิบทีละกลุ่ม ครบแล้วไปนั่งที่เลยค่ะ ทีนี้แต่ละกลุ่มรับกระดาษไปแล้ว แจกให้เพื่อนคนละ1แผ่นก่อนค่ะเพื่อจะฝึกพับ แจกให้เพื่อนไปคนละ1แผ่นก่อนเพื่อจะฝึกพับจะได้พับเป็นทุกคน ทุกคนได้กระดาษแล้วนะคะ ทุกคนถือกระดาษคนละ1แผ่นตอนนี้เดี๋ยวเราค่อยไปรวมกันในกลุ่มครูจะให้นักเรียนลองฝึกพับก่อน หันหน้ามาค่ะ ครูหันหน้ามา ตอนนี้ทุกคนได้กระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้ที่พับครึ่งไปแล้วอันนี้เราเรียกว่าเส้นทะแยงมุมพับเส้นทะแยงมุมได้1เส้นตรงนี้นะคะแบบนี้นะคะมีใครเป็นแบบอื่นบ้าง กลุ่มไหนใครยังไม่มีกลุ่มคะ น้องนายกับเมฆไปอยู่ด้วยกัน แล้วมารับกระดาษไปด้วยค่ะอย่านั่งเฉยๆ ทีนี้เราได้กระดาษแล้ว ต่อนะคะ ต่อไปพอกระดาษเราพับแบบนี้แล้วให้ คลี่กระดาษออกเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้ แล้วพับครึ่งกระดาษ พับครึ่ง ตามแกนสมมาตร แกนสมมาตรพับให้เท่ากัน พับครึ่ง พับครึ่งใครยังพับครึ่งไม่ได้คะ ตอนนี้ทุกคนพับครึ่งแบบนี้แล้วใช่ไหมคะคลี่ออกมาเราก็จะเห็นเส้นกี่เส้น สองเส้นเส้นแรกเป็นเส้นทะแยงมุมเส้นที่สองคือแกนสมมาตรนะแกนสมมาตรพับครึ่ง ต่อไปใครยังไม่ถึงตรงนี้ ใครยังไม่ได้เส้นทะแยงมุมกับแกนสมมาตรต่อไปเราจะพับแกนสมมาตรอีกเส้นหนึ่ง พับเปลี่ยนข้างค่ะพับครึ่งเหมือนเดิม พับหาแกนสมมาตรอีก สามขั้นตอนแล้วนะคะ นี่ขั้นตอนที่หนึ่ง อันนี้ขั้นตอนที่สองเห็นไหมคะพับหาแกนสมมาตรตามแนวยาวอันนี้ตามแนวนอนแกนสมมาตร สามขั้นตอน ถ้านักเรียนคลี่ออกมาตอนนี้มีเส้นกี่เส้น มีเส้นสามเส้นแล้ว ที่กระดาษของตัวเองเอาดูด้วยค่ะมีเส้นสามเส้นหรือยัง ต่อไปขั้นตอนนี้จะยากหน่อย ให้นักเรียน เนี่ยคลี่ออกมาอย่างนี้ใช่ไหมคะจับแผ่นนี้นี่ด้านที่เป็นสี่เหลี่ยมที่ไม่มีเส้นอยู่เลยเราจะมีรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆอยู่สี่รูปใช่ไหมคะ สี่เหลี่ยมรูปไหนที่ไม่มีเส้นเลยจับชนกันอย่างนี้ นะ เป็นสามเหลี่ยม ตามที่บูมว่าเป็นสามเหลี่ยมแล้วให้เรา เส้นเนี่ยที่เราพับอยู่เนี่ยเส้นทะแยงมุมเนี่ยค่ะ พับเข้าไปข้างใน พับเข้าไปข้างในคล้ายๆกับเราพับนกอะค่ะ จับด้านนี้และด้านนี้เนี่ยเรากดเข้าไปข้างใน เนี่ยมันเป็นเส้นอยู่ไหมเห็นไหมเส้นทะแยงมุมมันเป็นเส้นอยู่พับเข้าไปข้างใน พับเข้าไปข้างใน ใช่ พับเข้าไปเห็นไหมเราพับเข้าไปข้างในอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นรูปเหมือนกับเราพับนก ข้างในเปิดมาอย่างนี้เห็นไหมเหมือนเราพับนกอ่ะ นะก็จะได้เป็นนี่คือหนึ่งหน้า หนึ่งหน้า ได้หรือยัง พับให้ดีอย่าให้ยับทำสวยๆ อย่างนี้ได้หนึ่งหน้ากระดาษแล้วค่ะได้หนึ่งหน้าแล้ว คราวนี้เราได้กระดาษไปกี่แผ่น6 แผ่นบางกลุ่มก็5 แผ่นพับให้หมดเลยค่ะทีนี้พอเราพับเสร็จเรียบร้อยดูก่อนพอพับเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวครูก็จะมีกาวให้นักเรียนเป็นแบบนี้นะคะทั้งหมด5 แผ่นหรือ6 แผ่นแล้วแต่กลุ่มเอา แต่ละแผ่นมาติดกาวประกบกันอย่างนี้เลยค่ะหัวด้านหัวเห็นไหมที่เปิดไม่ได้เนี่ยคือหัวเนี่ย ติดกันอย่างนี้ประกบทากาวด้านนี้ เนี่ย แปะติดกาวอย่างนี้นะคะ จนครบ6 แผ่นนักเรียนก็จะได้ออกมาในรูปแบบนี้ นี่เอากาวแปะติดกันก็จะออกมาในรูปแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็เขียนเนื้อหาใส่ลงไปว่าเราจะทำหนังสือเล่มเล็กเรื่องอะไรเราก็เอาเนื้อหาใส่ลงไปเลย ตอนนี้ช่วยกันพับ ช่วยกันทำก่อนค่ะ เข้ากลุ่มเลยใครอยู่กลุ่มตรงไหนไปนั่งเป็นกลุ่มเลยค่ะ แล้วก็มารับกาวด้วย อ่ะนั่งเป็นกลุ่มเลยค่ะทำช่วยกันทำ กลุ่มไหนยังไม่ได้กาว หากระดาษมาใส่กาวด้วยค่ะ